สวัสดีครับมื้อนี้ขวัญฟ้าพาโชค ก็พามาตาม งวดแรก ของ ปู่หนูนะครับ งวดที่แล้วคุณเขาทั้งบนทั้งล่างก็เลยมาพามาตามนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญฟ้าพาโชคนี้ด้วยครับ ผู้ใดมีบุญวาสนาต่อกันก็ขอให้ถูกรางวัลครับ นี่สิตามงวดแรก นะครับเนาะอืมได้รับรับชมรับฟังไปพร้อมกันเลยครับไปครับ
ชมด้วยครับผมแนวทางของปู่หนูครับ อย่าพลาดด้วยครับผม ครับไปฟังไปชมกันครับ ว่าปู่หนูจะเน้นย้ำให้ตัวใดครับ ถ้าตัวเลขถูกใจ ตรงใจโดนใจจังตามครับ ถ้าบ่ชอบให้ผ่านด้วยครับท่านผู้ชมครับ ไปฟังไปชมน้ำกันครับ กราบนมัสการครับปู่
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
อัน
นมัสการครับ
ปู่
อ้าว เมื่อคืนนี่ปู่ ฝัน ว่าเขาเจ้าพาไปเอาเลขอยู่เทิงภู จักภูใดแต่ว่ามัน มีถ้ำบักใหญ่ มีวัดอยู่เทิงภู โยมเขาเจ้ามาเอิ้นไปนำ ก็เลยไปนำเขาเจ้า ไปเอา มีหลวงพ่ออยู่เลานั่งอยู่ในถ้ำเนาะ คนก็หลายพวกแอดก็หลาย
ครับ
คนก็ ออกไม่ออกก็หลายเป็นหลายแต่เขาเจ้าคือเป็นงานเป็นบุญนี่
โอ้ครับปู่
ก็เลย บัดเขาเจ้าถามสรุปสุดท้ายเขาเจ้าก็เลยว่าอั่นเอาให้หลวงพ่ออั่น เขียนใส่กระดาษแล้วก็ ยกขึ้นให้เขาเจ้าเฮ็ดคือป้ายเนาะเจ้าก็ยกเจ้าเพิ่นก็ถือคือจั่งอั่นไอ้อั่น
ค่ะ
<coughs> ใบพัดนี่คือจั่งอั่นพัดอั่น ไอ้ <coughs> นี่ล่ะ เจ้าเพิ่นก็เลยตั้งขึ้นไว้เพิ่นก็ถือไว้จั่งซี้เพิ่นตั้งไว้เพิ่นก็เขียนโตบักใหญ่ ไว้ คนเบิ่งเขาเจ้าก็ผู้ประกาศเขาเจ้าเบิ่งคักละไปเขาเจ้าว่าเนาะเบิ่ง เบิ่งให้ดีเด้อว่าซั่นเขาเจ้าว่าเพิ่นก็ตั้งมันก็บ่แม่นตัวน้อยเนาะ อยู่ไกลๆมันก็เหลียวเห็นเนาะ เออ หก สามเก้า
ครับปู่
เพิ่นเขียนไว้ ก็เลยว่าเพิ่นคือคัดเด่นตัวเดียวคักแท้
อืม
โตใหญ่ๆเลยบ่ปู่
ตัว เออตัวบักใหญ่เนาะใส่เขียน้ป้ายกระดาษขาวๆกระดาษมันขาวเนาะ
โอ ครับ
ค่ะ
มันสอสีน้ำเงินมันก็หกแจ้งเนาะ
ครับปู่
โอ้
คนก็ตาพวกแอดมินก็โหมตาย
ครับ
ซุ่มพอออกไปทางหลังก็โหมเบิ่งทางหลังอะเนาะ
ครับปู่
อ่า ก็เจ้าก็เจ้าก็เบิ่ง ก็เจ้าคือเดียวตัวเดียวคักแท้ตัวว่าเนาะ
อืม
โอ้เพิ่นให้มาหลายงวดเดียวซั่นเขาเจ้าว่า
ครับ
ซุ่มมันเพิ่นให้มาหลายงวดแล้วว่าซั่น เพิ่นให้แม่นคือหยังนี่เด้อเพิ่นให้ทีละคู่เท่านั้นล่ะว่าซั่นเขาเจ้าว่า
ครับ กระหางเดียวเนาะปูเนาะ
เออก็หางเดียว
หกสามเก้า
อ่า
โอ้ครับผม อืม เป็นคือเพิ่นจัดงานอหย่างนี้บ่ปู
ว่า เป็นคือเพิ่นจัดงานนี่มันคนมันหลายอีหลีเดะ
ครับ
มันนั่น ผู้ผู้กันเขาเจ้าถือไม้อยู่เขาเจ้าก็เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็ถืออันให้ยกให้เบิ่งดอกป้ายว่าซั่นจั่งไปเบิ่งเอาเขาเจ้าก็ทันโดนเพิ่นก็ยกขึ้นเอาหลวงพ่อ ขึ้นคนก็ บวกแยกก็งุมถ่ายเอาบัดนี้
ครับ อืม
คนก็หลาย เขียนตัวบักใหญ่อีหลีเดะ เขียนแบบว่าคือสองข้องแบบว่าให้มันเป็นนั่นน่ะ
ครับให้มันโตชัดๆตัวยังไงเนาะปู
เออให้มันตัวชัดๆตัวใหญ่ๆนะ
ครับผม
เพื่อคนอยู่ไกลได้เหลียวเห็นน่ะ
ครับ
เพิ่นแม่นปานนั้นบ่ตัวว่าเนาะ
เนาะปู
อืม
ค่ะ
ครับหกสามเก้าก็เลขงามเลยปู
อ่าโอ้โอ้งามอยู่
ครับผม
ก็เลย ติดใจเลยว่าโอ้
ครับ
มื้อเช้าเห็นอีหมูมาก็สิโทรหามันอยู่นะ
ครับผม
เออ
อืม
ขี่รถลงมา ฮอดซุมเขาเจ้าอันยืนอยู่ทางเขาเจ้ายืนอยู่รอบข้างทางอะนะ อันเขาเจ้าเขาเจ้าลงมาแล้วล่ะเขาเจ้าลงมาเขาหลีกรถนะ เขาเจ้าเลยเอิ้นบอกกันซุมอย่าลืมมันสองหกเด้อว่าซั่นว่าเขาเจ้าว่าเนาะ
ครับ โอ้
อ้าว แม่นหยังอีกน้อบาดนี้ว่าซั่น
เข้าเจ้าห้องแห้งๆเลยบ่ปู
เขาเจ้าฮ้องแรงๆนะ
ครับ
ค่ะ
ซุมพวกพ่อก็นั่งอยู่รถพวกปู่ก็นั่งอยู่ทางท้ายคือกันกับเขาเจ้านะคนทางหน้ามันเต็มเนาะ
ครับ
อันคนทางหน้ามันเต็มพวกก็นั่งอยู่ทางท้ายกับพวกพ่อ เต็มรถเนาะ โอ้เขาเจ้าเอาอิหยังบาดนี้เขาเจ้าบอกเลขเฮา เลขล่างบ่ว่าซั่นตัวว่า
ครับ
ค่ะ
สอง
โซกันมานะ
สองหกติปู
อืมสองหก
ครับผม
เพราะว่ามันลงมาตีนภูแล้วนะพอที่ว่า
อืมโอ้เนาะครับลงอาจจะเป็นลงรางเนาะปูเนาะ
อ่ามันจะลงล่างแล้ว
ครับผม
เพราะว่าขึ้นไปเอาเลขสามตัวมันขึ้นสูงภูไปแล้วเนาะ
ครับ
อยู่ยอดภูพุ่นสูงสูงพุ่นน่ะโอ้ทำก็ทำงามงามทำก็ได้
อืม
ทำ ทำใหญ่เลย ทำก็ได้ทำงามมันสั่นคนอาจจะพอ คนมาหลายทำมันเป็นตาอยู่ว่าจะว่า
ครับ อืมปูมักบ่ครับหกสามเก้าเนี่ย
ห่วย มักอยู่เดะ
มักอยู่เนาะปู ครับ
ว่าสิ อันนี้หมู่มาก็สิโทรให้มัน ซื้อให้อยู่นะ
ครับ อืม
แล้วเลขมีที่มาน่ะปู่ ปู่เปลี่ยนแปลงอยู่บ่
อ่ะ
บ่บ่
ย้ำตัวเก่าบ่
อืม
บน
อืม
บนแปดหนึ่ง
อืม
ล่างสองแปด
อืม
โอ้
บ่เปลี่ยนแปลงคือเก่า
โอ้เลขมีที่มาพร้อมบ่ปู
อืม มาที่มา
บนแปดหนึ่ง ล่าง
สองแปด
สองแปด โอ้ครับ
เพราะว่าในงวดที่ผ่านมาของปู่เลขมีที่มาเขาทั้งบน
อืม
มัน
อ๋อ
ทั้งล่างปู่ให้
เชิงบนเชิงล่างมัน
โอ้
ค่ะ
ว่างั้นเนาะ
ทั้งเก้าเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ด
แม่นค่ะ ปู่ให้เลขมีที่มาของปู่นี่เขาทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ ครับ
อืม
เจ้าของมันซื้อ ซื้อเก้าเจ็ดมันซื้อตาราง
ครับปู
มันออกบน
ค่ะ
และห้าเจ็ดปูได้ป่ะครับห้าเจ็ด
หาเก็บบ่บ่ได้เขาบ่ขายให้จังว่า
โอ้
ค่ะ
นะครับปู โอ้แสดงว่าเลขมีที่มา
ไปฮอดสว่างพู้นเขาก็บ่ขายให้
ครับ ได้มาเทียละคูว่าปูบนล่าง
เฮ็ดบ่ได้ เท่านั้นล่ะ
ครับ
ปู่บ่บ่ได้ทีละหลายดอก
อืม
แต่ใดมาตั้งแต่สมัยเป็นโยมคือกัน ปู่เคยตอนบวชใหม่ๆนี่ สองพรรษานี่ สองพรรษามัน ปีหนึ่งมันมีอยู่โอ้พรรษาหนึ่งมันมีอยู่หกงวดแม่นบ่
ครับ
หกงวด หกงวดนี่ถูกเบิดทั้งหกงวด สองพรรษาสิบสองงวดก็สิบสองงวด
อืม ครับปู ปูและเลขมีที่มานี่กลับบ่ครับหรือเพิ่นให้ตรงๆเลยทั้งบนและล่าง
แล้วแต่แหล้วเราเออเราผู้ผู้ผู้เขามามาบ่กลับ
ครับ บอกกลับ
หาเจ็ดก็ช่วยหมู่ซื้อผู้บ่กลับหาเจ็ดบ่บ่ว่ะ
อ่ะ
ออกหาเจ็ดล่างโอ้
งวดงวดที่แล้วได้มาเก้าเจ็ดกับห้าเจ็ดเลยบ่ปู
ฮะ
โอ้ครับ งวดนี้แปดหนึ่งกับสองแปดบนแปดหนึ่ง
ทั้งหมดแปด
ล่างสองแปด ครับ เลขบ่หลายตัวเนาะปูเนาะ
บ่หลายตัว
โอ้ครับผม
เลขมีที่มาของปู่เขาหางวดติดแล้วค่ะ
โอ
อื้ ม
คันเขางวดนี้คืองวดที่หก
อ๋อ
ค่ะ
ครับผม ครับ อืม
ก็บ่หลายคู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ
งวดนั้นให้อีแวงไป ให้อีแวงไปแวงถูกล้านหนึ่ง
ครับ
ได้เอ็มร้อยแพ็คหนึ่ง
ครับปู
เอาเอาอยู่โอ้ออกมาเอาอยู่วัดนี่เนาะ
ครับ
ให้อีแวงสองงวดสามงวดเนาะ งวดนั้นมันได้ล้านหนึ่งเนาะให้เอ็มร้อยแพ็คหนึ่งเนาะ
ครับ
เงินล้านเดียวเอ็มร้อยแพ็ค
ครับ ถ้าเขางวดนี้งวดที่หก โอ้
แม่นค่ะ
โอ้ครับ
หกงวด
หกงวดห้า
บนวิ่งหยังก็คือปู่บน
บน
วิ่งแปดบ่
บนบนวิ่งหนึ่งเด้หนึ่งอยู่หลักหน่วย
บ่
หนึ่งอยู่หลักหน่วยโอ้ครับ
บน
ค่ะ
แปดหนึ่ง ครับ แต่ว่าเลขสามตัวของปูก็อย่าลืมด้วยครับหกสามเก้านะปูเนาะ
หวยงามอยู่เด้องามเด้
กับสองหก บ่หลายชุดครับบ่หลายชุดด้วยครับท่านผู้ชมครับบ่หลายชุดครับ
บ่หลายจุด
หกสามเก้าแล้วก็สองหกล่างแล้วก็เลขมีที่มาปูแปดหนึ่งล่างสองแปด
มื้ออื่นมื้อนี่ก็แม่นแล้ว
ครับปู
ค่ะ
ครับ
มั่นใจอีกว่าปู่งวดนี้ถูกอีกบ่ค่ะ
ถืออยู่
โอ้ยคิดว่าอยู่แล้ว
ครับปู
ค่ะ
สิได้หลายกว่าเอ็มร้อยอยู่ดอกครับผม
<laughs> ครับ